การออกรายการดังกล่าวเนี่ยคุณพิธาได้เอ่ยชื่อยี่ห้อของสุราหลายยี่ห้อนะครับอาจจะกล่าวอ้างว่าเป็นเรื่องของนโยบายก็ไม่เถียงนะครับว่าเป็นเรื่องของนโยบายแต่การไปเอ่ยชื่อยี่ห้อของสุราชุมชนเนี่ยไม่สามารถทำได้นะฮะ ต่อคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค ก้าวไกลนะครับแล้วเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสุรยุทธ์สรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา การออกรายการ ดังกล่าวเนี่ยคุณพิธาได้เอ่ยชื่อยี่ห้อของสุราหลายยี่ห้อนะครับซึ่งการ เอ่ยชื่อรวมทั้งมีลักษณะการเชียร์ สุรายี่ห้อต่างๆซึ่งเป็นสุราชุมชนเนี่ย มีกฎหมายห้ามไว้โดยชัดเจนโดยเฉพาะพระราชบัญญัติว่าด้วยการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับในมาตรา สามสิบสอง ระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามผู้ใดโฆษณานะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะหรือ สนับสนุนเผยแพร่หรือส่งเสริมนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวของคุณพิธาเนี่ยอาจเข้าข่ายความผิดนะครับในเรื่องของกฎหมายฉบับดังกล่าวสมาคมจึงนำความนี้มาร้องต่อคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อดำเนินการไต่สวนสอบสวนนะครับแล้วก็เสนอเอาผิดนะครับคุณพิธาในฐานะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลต่อไปแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ อาจจะกล่าวอ้างว่าเป็นเรื่องของนโยบายนะครับก็ไม่เถียงนะครับว่าเป็นเรื่องของนโยบายแต่การไปเอ่ยชื่อ ยี่ห้อของสุราชุมชนเนี่ยไม่สามารถทำได้นะฮะแต่อาจจะพูดโดยไม่เอ่ยชื่อเนี่ยสามารถทำได้นั้นเรื่องเหล่านี้ต้องหาความหาหาข้อยุติที่ชัดเจนนะครับสมาคมจึงต้องนำความมาร้องเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้โดยตรงครับ